เกมแมวอ้วนสุดป่วนคุณยายสุดปั่นเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกม VR ที่เรานี่นะคะ ได้รับบทบาทเป็นเจ้าแมวส้มค่ะ ที่อยู่บ้านคุณยายและทำตัวสุดปั่นตามฉบับแมวส้มนะคะทำทุกอย่างได้อย่างอิสระเลยค่ะ
นี่ทำกับข้าวกิน โอ้ มีหนูเต็มไปหมดเลยอะเชาะนี่แน่ตบให้หัวหมุนแล้วก็ยัดใส่โลนี่แน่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 โอ้ ยาฮ
ทั้งโยนของ
ู
ปีนกำแพงป่วนคุณยาย เล่นของเล่นขโมยอาหารทำอาหาร และจับปลามากิน หรือให้อาหารมัน ดูทีวี เปิดคอมมีหลายอย่างให้ทำมากมาย
อุ้ยเจ้าปลา โอ้ยออกมาได้ไงเนี่ย ให้อาหารนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮ่ามีเล็บด้วยอะควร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 ให้บอกแหก นี่แน่คุณยายเฮ้ยเจ้าแมวป่าเถื่อนแกตาย
สามารถเล่นได้บน Meta Quest และกำลังจะวางขายสำหรับเครื่องเล่น VR อื่นๆบน Steam นะคะ